ก็กดออกก็กดหยุดคลิปก็ขอโทษด้วย ลืมรู้เห็น เติมเติมจะมันทำบ้าน ต่อ พอละแค่นี้แหละ นี่ก็เป็นบ้านแล้วแหละ ทุย ไม่ได้ ทุบ ทุบ ขุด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 นี่ มืดจ้ะ รีบสร้างบ้านรีบจบคลิปเถอะ Something sub เราจะไม่รออีกต่อไป ไม่ได้ ไม่ใช่ ใช่ กูเป็นอะไรกับกูเนี่ย โอ้จะหมดแล้วโอ้ ไม่ใช่ โอ้รีบลงมาดิหน้านอน จบเลยกู นอน ตอนที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็ไม่เพราะอะไรหรอกเพราะขี้เกียจ มามันไม่มีเวลาจริงๆอะ ถ้าผมมีเวลาแล้วผมทำผมลงคลิป เจ็ดสิบเจ็ด คลิปลง ครั้งนี้นั่นนะ ตัดไม้แดงเป็นพื้นบ้าน แต่ว่าผมจะไปทำหลังใหม่แล้วกันเพราะว่า ขี้เกียจตัดต่อเยอะ แต่คนดูก็ขี้เกียจดูเหมือนเดิมแหละ <coughs> ดูเสร็จกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยโอ้ยอย่าอันนี้ นี่ ขุดไปซะ ว้าย แหล่ไหม แหล่ทองแดง แล้วก็เออเหล็ก แล้วก็หินย้อย บักหินย้อย แล้วก็ลง ดูดิ กูจะเรียกว่าบ้านได้ไหมดู ดู ชิบหาย โคตรดู เห็นนกสีน้ำตาลตัวไหนนั่นแหละไอ้ซอมบี้เอ้ยกูยังไม่พร้อม ไปตายซะไอ้หน้านอน เดี๋ยวค่อยเราเราจะเออเราจะไปปิดทางตรงด้วยนะครับ กลัวตกว่ะ ขี้เกียจต่อต่อด้วย มันจะเป็นวันดีของกูไหมวะ โอ้ โอ้ย โอ้ย อู้ อู้ หมดแล้ว หมดแล้วก็ดี <coughs> มีลามาด้วย นั่นไม่ได้ใช่ลามา มันเป็นลามะ ลา เอาถ่านมา กูต้องการถ่าน มันต้องการถ่าน เร็ว ว้า เราจะ เราจะมีไฟใช้แล้ว ทำยังไงวะ อย่างนี้เหรอ กูไม่ทำไมกูไม่ใช่ฉลาดเลย กูเพิ่งรู้ได้ดิกู มันอันนี้อะ วางสองอัน เป็นไง ประหยัด ประหยัด อะไรของกู ขุด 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 และก็ขุด เป็นบ้านสุดยอดของเรา หิว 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 มันยังไม่เป็นไร ขุด เออ นี่ในบ้านนะ จะเรียกว่าบ้านได้ไหมวะ กูเรียก จะเรียกว่า บ้านถ้ำ จะเป็นมนุษย์ถ้ำ ขุด <laughs> ลงคลิปไปคนจะมาดูไหมวะ อยากรู้ดิ ช่างมันเถอะ ที่ผมมีคำหยาบก็ขออภัยด้วย โอ้ย pickaxe ห้าง มันห้างแล้ว pickaxe เรามันห้างแล้ว มันห้างแล้ว pickaxe เราเนี่ย นี่ นี่ เปิด ยัดใส่ ยัด ยัดใส่ ยัดลงไป ยัดลงไป แล้วก็ยัดลงไป ยัด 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 โอ้ย ยัด เออ ดี จะมาทำ pickaxe เหล็ก Yes, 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 yes. หิน ดาบ เพื่อตบซอมบี้ แต่ยามันขึ้นมา มันยังไม่ต้องให้กูก็ได้นะ คนดู ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กด subscribe นะ พวกหน้านอน เพื่อเป็นกำลังใจให้อีกหน้านอนตัวนี้ มันจะไม่มีกินอีกแล้ว Roblox ไม่เล่นแล้ว Roblox เล่นอยู่แต่ ไม่รู้จะลงคลิปอะไร เราหันมาลงใหม่ครับ มันจะวนในคลิปนี้ ให้ผมลงใหม่ครับก็ พิมพ์มาเลยนะใครจะให้ผมลง Roblox ก็พิมพ์มาเลยนะผมจะมาดู ผมจะมาอ่านดูนะ เปิดเทอมใหม่เป็นไงบ้างทุกคน เออเป็นเรื่องกูเนี่ย ช่างมันแล้วกันเปิดเทอมใหม่ทุกคนเป็นยังไงบ้าง ครูดุเหมือนเดิมไหม ครูครูรัก ครูรัก ทุกคนไหมครูรัก ทุกคนไหม มันเหมือนเดิมไหม ถามได้กี่ดีกว่า โคตรกวนตีนคนเลย ทำไมหินแดงกูได้เยอะจังวะ เป็นหินอะไรอ่ะ หรือดินเหนียว โรงเรียนใครปิดบ้าง ผมอยากรู้ เห็นไหมคุยกับคุณดูคุณดูไม่ตอบคุณดูไม่ตอบเลยวะ มันกูคุยคนเดียวเออจังมันแล้วกันเราจะขุดต่อไปขุดต่อเนื่อง ขุด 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 ถ้าคลิปไม่อัดกูเออเลยนะเนี่ย โอเคนี่นี่ก็เป็นบ้านของเรา บ้านเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งใหม่แล้วกันเนาะเออ เนาะคลิปหน้าเราค่อยมาตกแต่งใหม่แล้วกันเอาบ้าน ขี้ถุยไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน เนาะ เผื่อคนดูชอบ เราจะกินนมปังรสชาติดีๆไว้ คลิปหน้าจะเป็นคลิปลงเหมืองเนาะ อี พี ที่สอง นั่นแหละจะเป็นคลิปลงเหมือง แต่คนดูก็ต้องชอบแบบแน่นอน กูทำคลิปแต่ละคลิปไม่กูทำแบบพยายามมากกูทำพยายาม พยายามคลิป นะ โอ้ติดต่อ เอ้พี่พี่พี่ไม่ลงคลิปหรอกผมดู พี่ขี้เกียจลงคลิปใช่เปล่า ไม่กูไม่ขี้เกียจ ใช่กูขี้เกียจจบ คลิปนี้ก็ยังถือไม่ใช่คลิปลงเหมือง นะใครไม่รู้ โอเค เราจะมาปิดคลิปแบบหล่อเท่แบกเพื่อนเลยแล้วกัน เนาะ มาเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนแค่นี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปก่อนแค่นี้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้ยลมเงียบหน่อยเฮียแม่งพัดดีพัดดีสัตว์ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด คลิปใหม่ๆหรือ เอ่อไม่เป็นไรหรอก แล้วใครอยากให้ผมลง Roblox ก็พิมพ์มาเลยนะ ถ้าใครอยากให้ผมลง Minecraft ก็พิมพ์มาเลยนะครับ ผม จะพยายามลงนะครับ โอเคเนาะ ไป เนาะไปเลย